Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เราจะข้ามทะเลไปเที่ยวเกาะล้านกันค่ะสำหรับการเดินทางที่จะไปเกาะล้าน เราต้องมาซื้อตั๋วเรือที่ท่าเรือแหลมบาลีฮาย เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปยังเกาะล้านค่ะทริปนี้เราจะขึ้นเป็นเรือใหญ่นะคะ ค่าโดยสารท่านละ 30 บาท ใช้เวลาเดินทาง 45 นาทีค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกทางโรงแรมให้มารับเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาสัมภาระไปฝากไว้ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอินค่ะ ทริปนี้เรามาพักที่สิลาวาเกาะล้าน ทางโรงแรมเสิร์ฟ welcome drink มาให้ หอมชื่นใจสุดๆเลยค่ะ ฝากสัมภาระเสร็จระหว่างรอเช็คอิน เราก็จะไปนั่งเล่นที่คาเฟ่กันก่อนค่ะ ถึงแล้วค่ะ มาทาท่าเบคาเฟ่ริมทะเลเกาะล้าน ที่นี่จะตั้งอยู่ก่อนถึงหาดตายายนะคะ ร้านจะตกแต่งสไตล์ tropical เน้นการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์และวัสดุจากธรรมชาติ ตกแต่งได้คุมโทนสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนก็เห็นวิวทะเลแบบเต็มสองตา บรรยากาศตอนกลางวันอาจจะร้อนไปหน่อย แต่รับรองว่าถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอนค่ะสำหรับเมนูของที่ร้านจะมีบริการทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ เบเกอรี่ ไอศครีม และอาหารด้วยค่ะ โดยจะต้องสั่ง 1 เมนูต่อ 1 คนนะคะ ที่นี่ยังมีโซนด้านล่างให้เราเดินลอดอุโมงค์เก๋ๆ ลงไปเจอชายหาดสวยๆด้วยนะคะ ดูดีทุกคน อุโมงค์น่ารักมากเลยอะ ถึงเวลาที่ต้องไปเช็คอินเข้าที่พักของเราแล้วค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากๆ กลับไปเล่นน้ำที่ห้องพักของเราดีกว่า มาแล้วค่ะ สิลาวาเกาะล้านที่พักเปิดใหม่แบบวิลล่า ที่นี่เขาจะมีการตกแต่งแนว Contemporary Mood and Earth Tone ให้ความรู้สึกแบบ Luxury สุดๆ ด้านนอกจะตกแต่งด้วยหินสีธรรมชาติและอิฐแดง บรรยากาศดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ และที่นี่จะมีห้องพักสุด Exclusive เพียงแค่ 3 หลังเท่านั้นค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลย ส่วนบรรยากาศภายในห้องพักก็จะดูกว้างขวาง มีเพดานสูงถึง 3 เมตร ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย ตกแต่งผนังด้วยหินสีธรรมชาติ มีเตียงนอนใหญ่ขนาด 7 ฟุต อยากจะบอกว่าที่นอนนอนนุ่มสบายมากๆ แถมหมอนหนุนเขาก็มีมาให้เยอะด้วยค่ะ ภายในห้องพักยังมีอ่างแช่น้ำสีน้ำตาล ที่ดูแล้วแปลกตาไม่เหมือนใคร นอนแช่น้ำไป เปิด Netflix ดูไป ชิลมากๆเลยค่ะ และยังมีมินิบาร์พร้อมเครื่องทำกาแฟแบบแคปซูล ทั้งหมดนี้ทานได้ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่มีทั้งน้ำตกและระบบสปา โอ้ยฟินสุดๆเลยค่ะ ถึงเวลา Afternoon Tea แล้วค่ะ ที่นี่จะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดจะรวมอยู่ในค่าที่พักที่เราจ่ายไปค่ะ ส่วนราคาที่พักจะขอติดไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ถึงเวลาไปทานข้าวเย็นกันแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปร้านอาหารข้างนอกกัน กลับมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่ก็สวยไม่เบาเลยนะคะ ทั้งด้านนอกและภายในห้องพัก
ขา
จัดไฟสวยมากๆค่ะ ดูดีทุกคนสระน้ำตอนกลางคืนสวยมากๆ ดูชิลสุดๆ เหมาะกับการมานั่งดื่มต่อเลยค่ะและที่ห้องพักเขาจะมีเป็นสมาร์ททีวีแบบนี้ให้เราเลยนะคะ
ค่ะ
จะเลือกดู Netflix หรือจะเข้า YouTube ฟังเพลงหน่อยก็ร้องเพลงแบบนี้ไปเลยค่ะ
สนุก
เอาที่สบายใจเลย เอาจริงๆทริปนี้สนุกมากๆ ได้ห้องพักสวยบรรยากาศดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแบบนี้ทำให้อะไรๆก็ดู happy ไปหมดเลยค่ะ แถมดึกๆถ้าหิวก็เดินออกมาหาอะไรกินได้ด้วยนะคะ ชิลปะล่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนกันได้แล้วค่ะ ฝันดีนะ Good Morning ค่ะทุกคน เช้านี้มาแช่น้ำกันดีกว่าค่ะ ที่นี่เขาจะมี bubble bath ฟรีให้เรา1อันด้วยนะคะ อาบน้ำเสร็จ อาหารเช้าก็มาส่งเลยค่ะ ตรงเวลามากๆ อาหารเช้าที่นี่จะมีให้เลือก2แบบนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะรับเป็นแบบรถเข็น หรือจะรับเป็นแบบ floating breakfast ค่ะ อยากจะบอกว่าข้าวต้มของเขาอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนของเราจะเลือกเป็นแบบ floating breakfast set นะคะ มาเป็นเรือลอยน้ำแบบเวอร์วังอลังการสุดๆ บอกเลยว่าถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอนค่ะ confirm ค่ะว่าอาหารเช้าที่นี่อร่อย ดูดิส่ายหัวไม่หยุดเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักดีๆ ก็อยากจะแนะนำที่นี่เลยค่ะ มัน perfect มากๆ